ก็สำหรับจุดแรกนะที่ผมพามานะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปบริเวณแม่วางนะครับ ตรงนี้นะฮะก็คือตลาดสด บ้านกาดนะฮะก็ตรงนี้เนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวแวะมานะครับ ก่อนที่จะ ขึ้นไปที่ขี่ช้างล่องแพนะครับ บริเวณตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดพักนักท่องเที่ยวนะครับ ก่อนที่จะต้องเดินทางขึ้นไป บริเวณด้านบนนะครับ ด้านนี้ก็จะมีของที่เราจะต้อง แวะนะครับซื้อ ขึ้นไปนะฮะก็จะมีนักท่องเที่ยวมากมายนะฮะที่มาแวะซื้อของที่นี่นะฮะก่อนที่จะเดินทางขึ้นไป ก่อนที่ผมจะขึ้นไปนะครับด้านบน ที่แม่วินแต่ว่าตอนนี้แวะทานข้าวก่อนเพราะว่า หิวแล้วนะฮะตอนนี้ตอนเช้า ประมาณตอนนี้ 10 โมงกว่าแล้วนะครับ เพราะว่าด้านบนเนี่ย เดี๋ยวจะขึ้นไปก็คงจะไปกินข้าวกลางวันเลยนะครับ ก็ใครที่ผ่านมาเนี่ยทางก่อนขึ้นไปเนี่ยก็ควรจะกินข้าวก่อนนะครับแต่ว่าถ้าใครขึ้นไปตอนกลางวันก็ไปกินข้างบนเลยก็ได้นะครับถึงแม้อาหารข้างบนมันจะราคามันอาจจะสูงสักนิดนึงแต่ว่า ก็การท่องเที่ยวครับมันจะอยู่ได้ก็ต้อง มีครับรายได้มันต้องกระจายสู่ชุมชนด้วยนะครับ ก็นี่ได้ข้าวแล้ว กินง่ายๆครับกะเพราไก่ไข่ดาว น้ำแดง นี่แหละครับเสน่ห์ของธรรมชาติเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเนี่ยแหละครับ ภูเขาลูกนี้นั่นเองที่เราจะไป นี่คือเสน่ห์ของธรรมชาติที่สวยงามครับ ก็ตอนนี้ผมเดินทางกำลังจะขึ้นแล้วนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆก่อนขึ้นไปแล้วกันนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปางช้างภูตะวันนะฮะ ที่ เดี๋ยวจะพาไปดู ตอนนี้ ผมกำลังเดินข้ามสะพานเหล็ก มาเพื่อที่จะมา ดู จุดที่ ปางช้างภูตะวันนั้นเขา มีสถานที่บริการนะฮะสำหรับ ขี่ช้าง บรรยากาศดีมากๆเลยครับ ก็บนนี้มีร้านกาแฟด้วยนะครับแล้วก็มี ที่ให้นั่งกินกาแฟเดี๋ยว ผมนั่งกินกาแฟอยู่ที่ปางช้างสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะ ไปดู บริเวณอื่นๆต่อนะครับว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้าง จะบอกว่าบรรยากาศที่นี่ชิลมากๆเลยทีเดียว ใครที่แบบอยากจะหาเวลามาพักผ่อนผมว่าที่นี่ เหมาะครับเพราะว่าที่นี่ไม่วุ่นวายครับนักท่องเที่ยวน้อย ความเป็นธรรมชาติค่อนข้างสูง ดูครับช้างมาแล้ว นี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวนะครับก็ขี่วนมาอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาลงไป ด้านล่างนะฮะไปดู สายน้ำ เย็นฉ่ำ อย่างใกล้ชิด ประมาณนั้น หาทางลงก่อน ไป เหนื่อยมากๆขนาดวันนี้แดดไม่มีนะเนี่ย ยังเหนื่อยขนาดนี้เลย อุตส่าห์เลือกวันที่แบบ อากาศดีๆ จะได้แบบไม่เที่ยวไม่ร้อน เหงื่อแตกเลย เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ถึงแล้วครับถึงแล้ว ดูเลยนะครับความสวยงาม คือเรามาในหน้าฝนนะครับน้ำมันก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่หน้าอื่นน้ำมันก็จะใสกว่านี้ นี่มันเป็นหน้าฝนหน้าฝนแล้วน้ำได้ใสขนาดนี้ก็ โอเคแล้วครับ สวยงาม ตอนนี้ ผมลงมาถึง ริมน้ำ ที่แสนสวย น้ำ ไม่ใสมากเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนแต่ว่า น้ำเยอะดีครับน้ำเยอะดี คุ้มค่ากับการที่มา แล้วก็สำหรับใครที่อยากเที่ยวแบบนี้อยากเที่ยวในสถานที่ที่มันเป็นธรรมชาติ เดินทางไม่ไกลนะฮะจากตัวเมืองเชียงใหม่ ผมว่าที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เหมาะ อย่างมาก ที่นี่จริงๆแล้วนักท่องเที่ยวไทยเนี่ยไม่ค่อยจะรู้จักกันเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยนิยมนะฮะเนื่องจากความสะดวกสบายหลายๆอย่างเนี่ยคงจะเทียบทางเส้นแม่แตงหรือว่าแม่ริมไม่ได้นะครับ แต่ผมว่าที่นี่ก็ยังถือว่าเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวต่างชาติในเรื่องของการผจญภัย ในเรื่องของการท่องเที่ยวแบบ adventure นะครับ จริงๆเส้นนี้ยังมีที่เที่ยวอีก หลายที่เลยแต่วันนี้เราพามาแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลามากนัก ไว้คราวหน้าครับมีเวลาเยอะกว่านี้เนี่ยจะพานะครับทุกๆคนไป ดูว่ามีอะไรบ้างตอนนี้ขออนุญาต หาถ่ายรูป เอาไปลง Facebook ก่อนดีกว่าแล้วก็จะรอแพ ที่ลอยผ่านตรงนี้ไม่รู้จะเจอไหมนะฮะตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วจะมีหรือเปล่าต้องรอดูขอบคุณ ทุกคนที่ติดตามฮะ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณจริงๆกับแอมโมคนใจไม่ได้เที่ยวนานแล้ว พาไปกินสัก3คลิป แล้วก็หยุดไปนานมากวันนี้กลับมาอีกครั้งนึงครับแอมโมคนใจ เที่ยว กิน ไปแบบมั่วๆในแบบฉบับที่ไม่เหมือนใครกับผมอาร์ตธนาคารแล้วพบกันใหม่ใน คลิปหน้าจะไปที่ไหนก็ ติดตามชม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ